มาครับ ไปเบิ่งเถียงนาน้อยหลังนี้ หลังคาเขียว นี่ครับ เห็นแต่โดนแล้ว เถียงนาน้อยหลังคาเขียว มันก็อยู่ลึกๆ เข้ามาจากถนนดำ นี่แหละครับ ถนนดำ เหลียวมาจากถนนดำ อ้าว เถียงนานี่ มันเป็นเถียงนาน้อยหลังคาเขียวคือแท้ น่าค้นหาเลย ก็เลย เอ้า เข้ามาเบิ่งกันนะ เนี่ยครับ โอ้ ทางพี้เพิ่นหว่านข้าวแล้วตัวนี้ ทางนี้เพิ่นหว่านข้าวแล้ว นี่เถียงนา ต้นกระเดาบักขามแปร เถียงนาน้อยหลังคาเขียว นี่หว่านใหม่ๆ เลยตัวนี้ หว่านข้าวใหม่ๆ มีโพนพร้อมเถียงนานี่ ขออนุญาตเจ้าของนาหน่อยเด้อครับ ลูกหลานมาเซาฮ่มหน่อยเด้อ นี่เถียงนาน้อย นี่ครับ เถียงนาน้อย หลังคาเขียว เปลี่ยนเก่าแล้ว แต่เปลี่ยนถืกฝนหน่อยสิ ฝนเมื่อวานนี่บัดนี้ เปลี่ยนถืกฝนเมื่อวานนี้ โอ้ หลังคาเมทัลชีทอย่างดีเลย แต่ว่าลอกแล้ว หลังคาใหม่อยู่ นี่หลังคาใหม่อยู่ครับ เถียงนาเขียวน้อย เป็นตาเย็นดี เหลียวมาแต่ไกลๆ เสา เสาโดนแล้วล่ะ เสาเก่า เอาลวดมัดเลย อยู่บ่ล่ะ นี่ข้างๆ โพน ลูกหลานขออนุญาตได้เด้อครับ เจ้าไฮ่เจ้านา เจ้าที่เจ้าทาง ย่าพ่อปู่ นี่ครับ อีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่ง เถียงนาเขียว เถียงนาหลังคาเขียว เถียงนาน้อยหลังคาเขียว ข้างทาง ข้างถนนดำ มีทางเข้ามา นี่ครับ นาเพิ่นหว่านข้าวแล้ว ข้างนอกเหลียวไปก็แดด เบิ่งเอานะครับ เถียงนาเขียวครับ เถียงนาหลังคาเขียว นั่งเซาฮ่ม โอ้ นั่งเซาฮ่มก็เย็นดี เซาฮ่ม นอนเล่น นอนเล่นเย็นดีปานหยัง นั่งเซาฮ่มจักหน่อย ไปครับ ขอเพิ่นเซาฮ่มโดนแล้ว ขอบคุณเจ้าของนาเด้อครับ